กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผม TP_lucky คนดีคนเดิมครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม GTA V Roleplay เช่นเคยนะครับ กับประเทศฟันกี้ครับใช่ครับท่านผู้ชมฟังไม่ผิดครับประเทศฟันกี้ครับ แฮ่ท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพามาดูประเทศใหม่นะครับที่ผมได้เข้ามาทดลองเล่นนะครับแล้วรู้สึกว่า โอเคเลยนะฮะเป็นประเทศเปิดใหม่นะครับเปิดใหม่ซิงซิงเปิดได้ไม่กี่วันนะครับ จากวันที่ลงคลิปเนี่ยหลังจากที่ผมลงคลิปเนี่ยน่าจะประมาณเอ่อไม่เกิน สามสี่ วันนะครับนะฮะไม่เกิน สามสี่ วันครับประเทศนี้เปิดนะครับ ก็พอเข้ามาครับเราก็จะแต่งตัวประมาณแถวๆนี้แหละครับแล้วพอแต่งตัวเสร็จแล้วก็มารับของรางวัลจากตะลุงหัวล้านคนนี้นะฮะซึ่งผมเนี่ยรับไปแล้วนะครับขออีกรอบหน่อยวะ อ่าลุงขออีกรอบนะ <laughs> คุณได้ร่วมกิจกรรมไปแล้วโอเค ตะลุงงก งก เดี๋ยว สักทีดีไหมเฮ้ขอหน่อยก็ไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมหลังจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยได้ของรางวัลจากตะลุงขี้เหนียวคนนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถ เดินมา กดรับรถตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นรถเริ่มต้นนะครับรับฟรีครับรับฟรีครับเขาให้รถเลยนะฮะนี่ครับแต่ผมเนี่ยรับไปแล้วนะครับก็จอดอยู่ตรงนู้นครับท่านผู้ชมครับอ่าจอดอยู่ตรงนี้นะฮะ วิธีปลดล็อกรถก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมครับก็เพียงแค่ใช้กุญแจปึ๊บนะใช้กุญแจหนึ่งครั้งล็อกใช้กุญแจหนึ่งครั้งปลดล็อกครับ ก็สามารถเข้ารถได้นะครับ นะฮะ ข้อดีอย่างครับท่านผู้ชมครับคือ รถคันนี้ อ่ารถของเราเนี่ยถ้าจะให้เพื่อนยืมก็เพียงแต่ให้กุญแจครับ แล้วก็ ถ้าไม่ใช่เจ้าของรถเนี่ยสามารถจะอ่าไม่สามารถที่จะเปิดท้ายรถได้นะครับก็คือ เทศกาลหลอยหลอยของหลังรถนี่ก็จะหมดไปครับนะฮะเทศกาลหลอยของหลังรถก็จะหมดไปมีเพียงแต่ขโมยรถ ขโมยรถไปแต่ก็เอาของไปไม่ได้นะฮะ
Okay.
ก็ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดู กะลาดนะครับกะลาดเขาเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะครับนี่ข้างหน้าท่านผู้ชมดู ดูครับข้างหน้าครับนี่กะลาดครับกะลาดเป็นไงเป็นไง นี่เป็นไงครับโอ้โหขอดิฟดิฟหนึ่งทีอ๋อลืมบอกไปท่านผู้ชม อ่าที่นี่ประเทศนี้มี drift ด้วยนะ drift กด shift อ่ะเดี๋ยวผมขับให้ดูก่อนจะมาดูกระดาษดูดู drift เห็นไหมให้มันมัน drift มัน drift อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบ นี่ เนี่ยเห็นไหมมัน drift ได้ดิวเอ้ยผมผม drift ไม่เป็นไงประเด็นไงคือผม drift ไม่เป็นไงวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเดี๋ยวมันมันมัน drift มันมันมัน drift ได้อย่างเงี้ยอ๋อ โอเคครับ ก็ได้ประมาณหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะต้องไปหัด drift นะครับใครที่เป็นพวกสาย drift สายเทโค้งอะไรประมาณนี้ครับขึ้นเขาอากินะอะไรเงี้ยก็มาลองดูครับเซียนเซียนเนี่ยขอให้ขอหน่อยเหอะ มาโชว์หน่อยกับประเทศนี้นะฮะแก๊งไหนแบบว่าจิ๊ดจ๊าดแซบลิ้นเจอกันได้นะครับ บอกกันเลยว่าผมมาประเทศนี้ผมมากับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับเป็นครอบครัวจาก ประเทศเนกเกนนะฮะก็ครอบครัวช่างนั่นแหละครับก็คือ อันนี้เราไม่ทำไม่ได้ไม่ได้เป็นแก๊งนะครับก็เป็นครอบครัวครับ เป็นครอบครัวที่โอเคเลยทีเดียวครับส่วนแก๊งขาวของผมนี่ตอนนี้เขาไปทำแก๊งกันครับก็ คือตอนนี้ผมยังไม่มีอารมณ์ทำแก๊งนะครับก็ ให้เขาอยู่ไปก่อนครับเดี๋ยวยังไงก็ถ้าเขาเป็นครอบครัวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะค่อยว่ากันอีกทีนะครับตอนนี้ขออยู่กับครอบครัวนี้ก่อนครับโอเคครับอยู่ดีมีความสุขครับ อ่าประเทศนี้ก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือตู้ เอ ที เอ็ม ครับอ๋อผมลืมบอกไปครับเข้ามานี่ สิ่งที่ต้อง พึง สังวรไม่ใช่พึงสังวรดิเขาเรียกอะไร พึงระมัดระวังคือ อาหารนะครับก็คือ อาหารเนี่ยอ่าท่านผู้ชมเห็นไหมฮะว่า ไอไอมุมขวาล่างนะครับ อ่าเกไอเกบอกอ่าอาหารบอกพลังเนี่ย ตรงนี้มันค่อนข้างจะต้องสังเกตนิดนึงนะครับก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนนะเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเห็นเขาว่าแหละว่าทางพระเจ้าเนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็นตรงกลางแบบให้ดูง่ายเหมือนเดิมนะครับก็ตรงนี้ก็คือต้องคอยระวังนะครับ และบอกเลยว่า อาอาหารเนี่ยเราสามารถครับมาจ้างเชฟที่นี่ทำได้นะครับ เชฟเขาจะอยู่แถวนี้แหละครับแต่ตอนนี้เชฟไม่อยู่นะครับมีแต่ประชาชนชั้นสองนะครับเชฟเราจะมาหาเชฟชั้นสองเนี่ยนะฮะแล้วก็นี่ครับเตาทำอาหารนะครับ เรากดไปเนี่ยไม่สาไม่สามารถทำได้นะครับต้องรอ คนที่มีอาชีพเชฟนะครับมาทำให้ทำให้เรากินนะครับเดี๋ยวส่วนอาหารเนี่ยทำยังไงผมจะบอกอีกทีนึงครับ แต่ตอนนี้เดินดูกระลาดไปก่อนนะครับนี่ฮะส่วนตรงนี้ก็เป็นโต๊ะคราฟอาหารนะครับ ก็จะมีเหล็กกับทองแดงด้วยนะครับก็นี่ฮะตั๋วคนเกลือหนึ่งใบ ได้เหล็กห้าอันนะครับตั๋วคนเกลือหนึ่งใบได้ทองแดงห้าอันนะครับส่วนตั๋วคนเกลือหนึ่งใบได้ปิ่นโตได้น้ำอะไรก็ประมาณนี้ครับก็คือตั๋วคนเกลือเนี่ยหลายคนสงสัยครับว่าตั๋วคนเกลือเนี่ยแล้วเราจะหามาจากไหนล่ะ <laughs> กาชาสิจ๊ะนะฮะ กาชาเท่านั้นครับที่ตอบได้ครับกาชาจะมีตั๋วคนเกลือนะครับก็สามารถเอามาแลก ข้างบนได้เลยนะฮะถ้า ใคร ใครที่ สนใจนะครับที่จะเปิดกาชาเอ๊ะเดี๋ยวนะอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าลูกพี่เป็นเชฟหรือเปล่าฮะ เป็นเป็นเชฟไหมฮะ
อ๋ออ๋อเปล่าเปล่าครับผมผม
อ๋ออ๋อไม่ใช่
เป็นคนขี่จักรยานเฉยๆครับ
อ๋อครับโอเคครับ
ครับผม
อ่าฮะเชฟ
นี่หรือเปล่าเชฟผู้หญิง
อ่าเชฟสงสัยเชฟจะไม่อยู่ครับท่านผู้ชมครับ เชฟนี่เขาจะแบบว่าหน้าขาวๆหน่อยนะฮะไม่เป็นไรอุ้ยชิบหายไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมา ค่อยมาพามาอีกรอบหนึ่งนะครับ จบไปนะฮะกับ กับการแนะนำกลาดนะครับตรงนู้นก็เป็นปั๊มน้ำมันนะครับนู่นนะครับตรงนู้นนะฮะ ตรงนู้นเป็นปั๊มน้ำมันครับแม่มีปั๊มน้ำมันกลางกลาดถามว่าเฮ้ย แล้วมันจะไม่เจอไอ้พวกเกรียนเนี่ย ขับรถชนปั๊มระเบิดตายห่าหมดเลยเหรอ <laughs> อย่าได้หวังครับท่านผู้ชมครับดูครับเหล็กแม่งล้อมรอบปั๊มเลยครับ <laughs> คือเอาจอดข้างๆครับเติมได้ครับแต่ไม่สามารถพุ่งชนได้นะครับถ้าชนได้นี่คือก๊อตมากครับหรือถ้ามันเหินถ้ามันเหินก็อาจจะได้ก็ได้นะแต่ผมไม่มั่นใจว่าจะมีใครเหินได้หรือเปล่าครับตรงนู้นก็เป็นที่พาวรถนะครับก็สัญลักษณ์เหมือนทุกประเทศนะครับตรงนี้เบิกรถนะครับส่วนตรงนู้นก็เก็บรถนะครับที่เดิมครับเก็บรถตรงนู้นนะฮะ เก็บรถตรงนู้นนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้ครับส่วนตู้ เอ ที เอ็ม เหมือนเหมือนทุกเหมือนทุกๆเมืองครับคือตรงนู้นก็มีตู้ เอ ที เอ็ม นะครับแต่ว่ามันยังมองไม่เห็นนะครับก็คือเดี๋ยวผมวิ่งไปให้ดู ตรงนี้เราก็สามารถ เบิกเงินได้ครับแต่นี่ตู้ เอ ที เอ็ม มันยังมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเขาคงจะปรับปรุงนะครับประเทศเพิ่งเปิดใหม่ครับประเทศเปิดใหม่ต้องมีอะไรปรับปรุงอีกเยอะครับแต่บอกได้เลยว่าประเทศนี้ ดีสุดๆไปเลยครับดีสุดๆไปเลยนะฮะ ส่วนระบบการฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งในแผนที่เลยนะว่าระบบการฟาร์มเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีนะครับท่านผู้ชมครับสังเกตได้ครับอ่า map บนนะครับนี่ครับ นี่คือ นี่คือทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมครับในการในการฟาร์มนะครับก็จะมีครับเหมืองครับเหมืองอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับส่วนอีกหกอย่างนอกเหนือจากนั้นก็คือตรงนี้คือวัวครับตรงนี้คือน้ำผึ้งนะฮะอันนี้คือหอยนะครับ สองอันนี้ก็คือกล้วยกับฟักทองนะครับถัดมาคือไม้ครับ หกอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยนอกเหนือจากไม่นับไม่นับแร่นะครับหกอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือสี่อย่างจะเอามาทำอาหารนะครับท่านผู้ชมครับก็คือมีกล้วยนะครับฟักทองตรงนี้นะครับแล้วก็หอยนะครับแล้วก็น้ำผึ้งครับส่วนหนังวัวนะครับกับไม้นะครับเราสามารถ process แล้วก็เอาไปขายได้ครับหรือ ท่านผู้ชมจะเอาพวกพวกอาหารสี่อย่างนี้ครับน้ำผึ้งหอยกล้วยแล้วก็ฟักทองไป process แล้วขายก็ได้นะครับสุดแท้แล้วแต่ครับหรือเอาไปจ้างเชฟทำอาหารก็ได้นะครับ อย่างละหกสิบนะครับเก็บมานะครับฟักทองกล้วยฟักทองหกสิบกล้วยหกสิบหอยหกสิบแล้วก็น้ำผึ้งหกสิบนะครับเอาไปทำอาหารได้เก้าชุดนะครับเสียเงินให้เชฟ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ ก็คือถ้าท่านผู้ชมเนี่ยไปซื้อขนมปังกับน้ำครับบอกเลยครับโคตรเปลืองครับเปลืองสุดๆครับ ก็คือ จ้างเทปจ้างเชฟทำอาหารดีกว่านะครับจะได้เก้าชุดครับอยู่ได้หลายวันนะครับท่านผู้ชมครับหรือเก้าชุดเนี้ยสมมุติท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ทั้งวันเลย ผมว่าอยู่ได้ประมาณสองวันน่ะเก้าชุดเนี่ยนะวันวันกว่าๆดีกว่าวันกว่าๆเกือบสองวันนะฮะ โอเคนะครับก็ เรื่องฟาร์มนี่ก็มีเพียงเท่านี้ครับมีมีหกอาชีพนะครับแล้วก็รวมกับเหมืองด้วยนะครับ เข้ามาเริ่มต้นที่ผมไม่มั่นใจว่า จะมีเงินมาให้ท่านผู้ชมเท่าไหร่แต่ว่า น่าจะเพียงพอต่อการซื้ออุปกรณ์ทำงานทุกชิ้นนะครับย้ำเลยว่าทุกชิ้นนะฮะแล้วก็ยังมีอาหารสำรองให้อีกเมื่อท่านผู้ชม ทำมาครบอ่าฟาร์มมาทั้งหมดแล้วเนี่ยท่านผู้ชมสามารถเอามาขายเอามา craft ที่นี่ได้นะครับ นี่คือที่ craft ครับโอ้โหขมักเขม้นสุดๆครับ เห็นไหมฮะ ขมักเขม้นมากๆเลยครับที่นี่ฮะ เป็นไงครับ ขยันกันสุดๆครับแต่ละคนฮะดูครับโอ้โหนี่คือนี่คือบ้านผมเองนะครับดูครับ <laughs> แต่ละคนนะครับ สุดยอดไปเลยครับคนนี้คือจอร์จนะครับเป็นมือหนึ่งพระนครเลยนะฮะที่ผมจะ ไปไหนมาไหนด้วยนะครับในการทำงานดำนะครับเดี๋ยวมาดูกันท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำคลิป ทำคลิปทำงานดำนะครับกับจอร์จนะครับนี่คือ คู่ขวัญคู่ขวัญคนใหม่ของผมนะครับ สุดๆไปเลยนะครับคนนี้ครับ นะฮะคนนี้เลยครับ คนนี้บอกเลยแจ๋วสุดๆคนนี้นะฮะวันแรกก็พาคุณตำรวจเนี่ยหัวปั่นหัว <laughs> หัวสั่นหัวคอด <laughs> ไม่อยากจะเหล่าเลยครับเดี๋ยวจะหาว่า ยังไงเขาเรียกว่าหาว่าบูลลี่นะฮะก็เอาเป็นว่า จบนะครับก็คือตรงนี้นะฮะก็คือที่ process ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่านี่ครับที่ process ก็คือจะมีรูปรถนะฮะ เยอะแยะไปหมดเลยครับห่างจากกลาดไม่ไกลครับนี่ครับนี่คือกลาดที่ที่ผมพาไปดูเมื่อกี้ครับห่างกันไม่ไกลครับแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่ process แร่นะครับก็คือรถคันนี้ครับสีเหลืองนะฮะตรงนี้นะฮะก็คือ process แร่ทั้งหมดนะครับยกเว้นเพชรนะครับ จะเป็นทองจะเป็นเงินจะเป็นทองแดงนะครับที่นี่หมดเลยครับ มารวมที่นี่เลยครับส่วนเพชรก็ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้คือ process เพชรนะครับ เป็นอันแนะนำจบครับเกี่ยวกับการหาเงินแล้วก็หาอาหารรับประทานนะครับ
Okay.
ส่วน process เนี่ยผมบอกเลยว่าผมขอย้ำอีกครั้งเลยว่า กด E ทีเดียวนะฮะแล้วพับจอไป ดู TP_lucky ได้เลยนะครับ
Wow.
พอมันหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะหยุดให้เองนะฮะไม่ต้องไปนั่งรอกด E ทีทีละครั้งทีละครั้งทีละครั้งให้ให้เมื่อยตุ้มเลยนะฮะก็คือ ดีครับดีครับระบบนี้ดีครับคือกด E ทีเดียวเนี่ย มัน process ให้เรา auto เลยครับพับจอไปดู TP_lucky คลิปต่างๆได้เลยนะฮะตามสบายเลย <laughs> ต่อไปครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมไปไหนครับ มีอะไรอีกที่ผมยังไม่ได้แนะนำท่านผู้ชมครับ อ๋อผมลืมบอกไปว่า นี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดู อันนี้คือพิมพ์เขียวนะครับ พิมพ์เขียวเนี่ยถามว่าได้มาจากไหนหนึ่งเลยครับกาชาแน่นอนพิมพ์เขียวเนี่ยจะได้มาจากกาชานะครับ สองเลยคือได้มาจากระหว่างการ process นะครับ ยิ่งท่านผู้ชมเนี่ยขยันทำงานเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่จะได้พิมพ์เขียวมากขึ้นนะครับก็คือพิมพ์เขียวเนี่ยสำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเลเบลนะครับโต๊ะตีอาวุธครับ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปเจอที่เลเบลเลยครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่คือเลเบลครับเป็นไงฮะ เลเบลครับ ในแผนที่ก็จะอยู่นี่เลยนะครับ โกดังนะครับตรงโกดังเนี่ยฮะข้างล่างสุด map เลยนะครับใกล้ๆกับท่าเรือนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่า พิมพ์เขียวนี่สำคัญชะไหนครับนี่นะฮะ ก็คือการตีอาวุธนะครับต้องใช้พิมพ์เขียวครับตอนนี้นะครับ ประเทศเพิ่งเปิดครับอาวุธมีแต่ค้อนนะครับ <laughs> เอาค้อนไล่ทุบหัว เดี๋ยวอาวุธมันจะมีเรื่อยๆแหละถ้าเอ่อถ้าใครจะเล่นก็รีบมาเล่นนะครับจะได้แบบรีบมาเก็บเก็บอาวุธนะครับ ส่วนของผิดกฎหมายก็จะมีพวกกาวนะครับกาวก็ไม่สามารถจกได้ตาม อ่าร้านร้านสะดวกซื้อนะครับจะมีถ้าเป็นร้านของชำเงี้ยจะเข้าไปจกได้นะครับแต่ร้านขายเหล้าเนี่ย ไม่มีนะเป็นเฉพาะร้านของจะเอ่อร้านของชำในปั๊มอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือปูนครับปูนก็ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแม่พิมพ์นะครับถ้าท่านผู้ชมพกนะครับ สามอย่างนี้นะครับผิดกฎหมายหมดนะครับ ก็คือ งานดำก็คือจะจกปูนนะฮะขายยาหรือ จกกาวนะครับจกปูนจกกาวแล้วก็ ขายเงินแดงนะครับขายยาเอาเงินแดงมานะฮะก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงฮะ อันนี้บัตรอันนี้เป็นบัตรขายยานะครับก็คือบัตรเอเย่นนะครับประมาณนั้นนะครับก็คือถ้าถ้าจะขายยาก็ต้องมีบัตรอันนี้นะครับแต่ว่ามันยังไม่มีรูปนะเป็นดำๆนี่ครับแต่เขาคงพัฒนาไปเรื่อยเพราะว่า ย้ำอีกทีว่าประเทศเพิ่งเปิดนะเพิ่งเปิดนะครับใครมาได้มาเลยนะครับใครใครแบบว่ากำลังหาเมืองดีๆนะครับเชิญนะครับที่นี่ฮะ
Okay.
ส่วนอันนี้ก็เป็นแม่พิมพ์นะครับอันนี้ผิดกฎหมายครับโดนตำรวจจับอันนี้เป็น key safe นะครับกุญแจตู้เซฟครับใช้เงินแดงห้าหมื่นครับกับส่วนประกอบอีกก็พอประมาณเลยทีเดียวนะครับกาวห้าสิบนะครับ จกกันร้านระเบิดเลยนะครับส่วนชุดดำน้ำเนี่ยยังไม่รู้เลยว่ามีไว้ทำอะไรนะครับน่าจะเอาไว้ดำน้ำนั่นแหละแต่ว่า อาจจะเป็นแบบว่า step หน้าก็คืออาจจะมีอะไรที่จะต้องดำน้ำหาอะไรประมาณนี้ครับส่วนวอลวิทยุครับก็คือวอลตีง่ายครับก็คือแค่ทองแดงกับเหล็กนะครับก็ไม่ยากไม่ยากอันนี้แล้วบอกเลยว่าการตีอาวุธหรือตีของครับที่นี่เร็วมากครับไม่เกินสองวิฮะรู้เรื่องเลยครับว่าแตกไม่แตกครับส่วนอาวุธก็จะมีนี่นะครับค้อนนะครับก็จะใช้ส่วนประกอบประมาณนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าเป็นบัตร เป็นเหรียญถ้าใครมีเหรียญดวงดวงซวยนะครับก็ประมาณนี้ครับเลเบล ตู้เซฟก็อยู่ตรงนู้นนะครับผมลืมบอก นู่น ตู้เซฟอยู่นู่นนะฮะ ใครจะมาเก็บของก็มาที่เรเบลนะครับ ตุ๊กโต๊ะครับอยู่นี้ครับ ตู้เซฟอยู่นั้นครับ สะดวกดีมากครับ คือเบิกปุ๊บเดินไปหวดปั๊บเลยครับ ใกล้ๆกันครับ ส่วน ที่นี่ไม่มีตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ แต่ธนาคารเนี่ย สามารถโอนตังได้นะครับ ระบบโอนตังนี่มีนะฮะ บางประเทศนี่ไม่มีนะครับ ระบบโอนระบบโอนตังเนี่ย อย่างเปื่อยเลยครับ โคตรเปื่อย โอเคครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือ นี่ก็คือประเทศ ฟันกี้นะครับ ยังไงก็ถ้าใครจะมาก็รีบมานะครับ ประเทศนี้เพิ่งเปิดเลยนะครับ นะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ค่าโปรโมทนะ ผมบอกตรง แค่แค่แค่จะมาบอกเพื่อนๆว่าผมอยู่ที่นี่นะ <laughs> ตอนนี้อาจจะอาจจะนะ อาจจะแบบยิงยาวเลยก็ได้นะฮะ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าประเทศนี้หนึ่งเลยปัญหาบั๊กค่อนข้างน้อยครับ ค่อนข้างน้อยนะฮะ เอ่อมันมีประเทศที่ก่อนที่จาก จากอ่าสฟิงค์นะฮะ แล้วก็ผมก็ไปลองอีกประเทศสองประเทศนี่แหละ โอ้โห บั๊กโคตรเยอะเลยครับ บั๊กเยอะไม่ว่าแถมมีเกรียนต่างหากครับ บอกเลยประเทศนี้ครับ ใครเกรียนนะฮะ ใครพูดจาหยาบ ใครเกรียนนะฮะ พระเจ้าแม่งลงมาทันทีเลยครับ <laughs> โนเกรียนครับ ประเทศนี้แม่งโนเกรียนจริงๆนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเข้มเข้มแบบนี้ได้นานหรือเปล่า แต่ รู้สึกว่าน่าจะเข้มแหละครับ เพราะว่า ประเทศไหนที่มัน toxic มากๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว จะอยู่ได้ไม่นานครับ คนแม่งหนีหมดครับ คือ ก็ไม่มีใครอยากโดนด่าครับ ถูกไหมฮะ รวมทั้งผมด้วยก็คงแบบ ไม่อยากจะโดนด่าครับ toxic มากๆ ก็ bye bye ก่อนครับ ขอ bye bye ขอพักก่อนนะฮะ ก็ประมาณนั้นครับ แต่ประเทศนี้ครับ ล่าสุดโดนใบเหลืองไปแล้วครับ คน toxic นะครับ ให้รวยบนทวิตครับ แจกรวยบนทวิตเรียบร้อยครับ น่าจะโดนเหลือง เหลืองหรือแดงไม่รู้นะ เดี๋ยวผม ผมต้องไปเช็คอีกที แต่โดนนะโดนแน่ครับ แต่แดงหรือเหลืองไม่รู้นะฮะ ส่วนโปรนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ แม่งโดนอย่างเร็วเลยครับ โอ้โห มาถึงแม่งซื้อเมื่อกี้ เมื่อกี้เองครับ เพิ่งโดนใบแดงไปคนหนึ่งครับ คือประเทศนี้บอกเลยว่าเขาค่อนข้างจะค่อนข้างผมมองแล้วค่อนข้างจะไม่ค่อย ไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับพวกเด็กเรียนเท่าไหร่นะ คือเขาเขาแบนได้เขาแบนเลยเขาแจกใบเหลืองได้เขาแจกเลยนะครับ ก็คือเขาจะค่อนข้างคัดคนคุณภาพครับ ก็ใครที่ มองหาประเทศสไตล์นี้อยู่นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับ มาหวดเป็นเพื่อนหยองหน่อย อย่ามาหวดหยองนะ <laughs> มาทำแก๊งนะครับ แล้วมาเล่นกันได้นะครับ ก็ถ้าเจอผมนี่อย่าตีผมนะครับ ครอบครัวผมนี่ตีได้เลยครับ ผม <laughs> อยากจะตีให้ตีเลยครับแต่แต่อย่าตีผมคนเดียวนะครับ นะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ผมเกือบลืมเลยครับว่า ผมลืมบอกท่านผู้ชมไปว่า อาหารเนี่ยสามารถซื้อกับเชฟได้เลยนะครับในราคา หมื่นสี่พัน นะครับ หมื่นสี่พัน ก็สิบชุดครับชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับอยากซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อเลยครับ ชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย เท่ากับชิ้นอ่า อันละเจ็ดร้อยนะครับก็ผมมองว่าน่าจะคุ้มนะครับ ดีกว่าเราจะเอาของมาให้เขาทำนะครับซึ่งอย่างละหกสิบเนี่ยผมมองว่ามันเยอะนะครับถ้าเราเอาไปโพลแล้วเอาไปขายเนี่ยแน่นอนครับได้มากกว่า หมื่นสี่พัน แน่นอนครับ สี่ชิ้นเนี่ยสี่อย่างเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วน อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมแนะนำไปเลยครับก็คือตลาดโลกครับนี่ครับผมบอกเลยโคตรเจ๋งโคตรคูลครับ ไปเล่นมากี่ประเทศประเทศนี่ไม่เคยเจอครับอย่างนี้ครับเป็นไงฮะ นี่ครับมีคนเอามาขายด้วยครับเห็นไหมฮะ เบอร์เกอร์นะครับเบอร์เกอร์ เจ็ดร้อยกว่าบาทครับก็ตกแล้วประมาณเท่าไหร่เนี่ย เอ่อพันห้าใช่ป่ะใช่ไหมพันห้านิดๆครับราคาชุดละพันห้านิดๆนะครับส่วนส่วนนะครับพวกกาวอะไรก็มีขายนะครับเนี่ยฮะเราสามารถซื้อได้นะครับ แล้วถามว่าตลาดโลกเนี่ยหยองไม่เห็นจะดีเลยมันก็คือคนก็คือ แม่งคือคนเอาเอ่อพระเจ้าเอาของมาขายเอ่อทางเซิร์ฟเวอร์เอาของมาขายไม่ใช่ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยผมกดเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งคือ ท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมนี่ผมลองทดลองนะท่านผู้ชมสามารถเอาของมาฝากขายได้ครับฟังไม่ผิดครับเอาของมาฝากขายในตลาดโลกได้ครับเป็นไงครับโคตรเจ๋งโคตร cool ครับ นะฮะมีอะไรเอามาฝากขายได้หมดเลยนะฮะ นี่ผมลอง ผมลองไปทีนึงแล้วนะผมเอาหนังวัวมาลองครับ ลองฝากขายหนึ่งอันนะเดี๋ยวผมลองฝากขายให้ดูอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากขายนะฮะหนังวัวหนึ่งชิ้นนะครับ หนึ่งชิ้น นะฮะ ในราคาเท่าไหร่ผมใส่ราคาไปสิบบาทครับ สิบบาทนะฝากขายปุ๊บ อ่า หนังวัวของเราก็จะหายไปครับท่านผู้ชมครับ หนังวัวของเราก็จะหายไปเห็นไหมไม่มีหนังวัวแล้วครับ ถามว่าหนังวัวไปไหนครับนี่ฮะ หนังวัวมาอยู่นี่แล้วครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหม <laughs> สมมุติสมมุตินะครับว่าผมซื้อผมเป็นคนที่ซื้อนะครับผมต้องการซื้อหนังวัวนะครับนี่ครับผมว่ากดซื้อปุ๊บ เห็นไหมฮะจะมีข้อความเด้งบอกแล้วครับใน message นะครับเราก็เปิดโทรศัพท์ดูอุ๊ยมีใครส่ง message หาเราครับนี่ฮะ shop ครับ shop ส่งข้อความหาเราคุณหยอง มีคนซื้อหนังวัวของคุณแล้ว หนึ่งชิ้นนะฮะในราคาเก้าบาทนะครับ ผมก็จะวิ่งมาครับสมมุติผมอยู่ที่อื่นผมจะวิ่งมา <laughs> ไอตลาดโลกมีคนซื้อซื้อเหรอผมก็จะกด E เข้าไปครับดูครับนี่ฮะ คลิกมาตรงที่ขายแล้วครับเห็นไหมฮะนี่อันนี้ผมรับเงินไปนะครับรอบแรกที่ผม test นะครับรอบสองครับรับเงินปุ๊บ หักภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเราก็จะได้เงินเก้าบาทนะครับก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับท่านผู้ชมครับก็ถ้าหนึ่งถ้าหนึ่งร้อยก็โดนหักสิบบาทนะครับอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพัน ก็โดนหักหนึ่งร้อยอะไรประมาณนี้ครับ ก็ราคาตลาดโลกจะโดนหัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครมาขายก็ บวกบวกไปด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หมดแล้วครับท่านผู้ชมครับกับประเทศนี้ครับฟังกี้ครับ นะฮะหมดแล้วครับหมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมบอกก่อนเลยผมไม่ได้สปอนเซอร์นะไม่ว่าจะเป็นประเทศสฟิงค์เน็กเจนไทเกอร์ เบนสตอมอะไรที่ผมทำทำมานี่ผมไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับเขาไม่ได้จ้างผมทำนะครับ ผมเพียงแต่ <laughs> ที่ผมหัวเราะนี่คือขณะที่ผมทำคลิปอยู่ <laughs> ไอ้แมวตัวแสบผมครับมันพยายามทำส่งเสียงดังครับเพราะว่ามันแสบจริงครับไอ้ลักกี้ตัวนี้นะครับผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรกับใครเลยนะครับก็คือผมทำทำเพราะว่าผม ทำด้วยความรักนะครับแล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ย ได้ดูแล้วครับก็ได้ได้แบบเพลิดเพลินนะครับมีความสุขสนุกไปกับคลิปของผมนะครับแล้วก็ส่วนใครที่มองหาประเทศนะครับก็เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับในการมองในการพิจารณานะครับว่าคุณอยากมาเล่นประเทศนี้ไหมประเทศนี้ระบบเป็นอย่างนี้คุณสนใจหรือไม่อะไรประมาณนั้นครับผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับใครทั้งสิ้นแม้แต่บาทเดียวผมก็ไม่ได้นะครับ
Okay.
ก็ถ้าใครอยากจะลองประเทศนี้นะครับก็ ลองเข้ามาลองเข้ามาเล่นดูครับเผื่อจะชอบนะครับ ส่วนถามว่าน้าหยอง พี่หยอง ลุงหยองอะไรก็แล้วแต่ถามว่าจะเจอไหมเจอแน่ครับผมอยู่แก๊งแครอทนะครับเอ้ยไม่ใช่แก๊งสิเขาเรียกครอบครัวแครอทนะครับ ก็ ถ้าใครคิดถึงครับเข้ามาทักทายได้ครับเป็นไงพี่หยองผมมาแล้วผมดูคลิปพี่ ผมตามพี่มาแล้วโอเคนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ย้ำเลยว่าอย่าเกรียนนะครับแล้วก็อย่า toxic ด้วยครับการพูดจาหยาบคายในเกมนะครับมันจะสร้างรากฐานในในจิตใต้สำนึกของเรานะครับให้เป็นคนทรามนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดเพราะได้เนี่ยก็พูดเพราะนะครับเพราะว่า คนที่พูดเพราะนะครับ ทำอะไรมันก็มีความสุขครับคนที่พูดไม่เพราะเวลาด่าคนอื่นครับ จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเวลาคุณด่าคนอื่นในเกมเนี่ยคุณมีความสุขไหมคุณลองไปถามตัวเองดูไม่ต้องมาตอบผมนะครับคุณไม่มีความสุขครับ คุณโมโหคุณเดือด จิตใจคุณก็ไม่มีความสุขครับคุณเล่นเกมแต่ว่าคุณต้องมาประสาทเสียด้วยกับตัวเองคุณต้องไปเดือดแบบต้องไปเดือดกับคนอื่นนิดๆหน่อยๆคุณก็ต้องโมโหนิดๆหน่อยๆคุณก็ก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยด่าแบบด่าทอกันอย่างเงี้ยผมมองว่าคนที่ เป็นทุกข์ในใจก็คือคุณนะครับไม่ใช่คนอื่นนะครับคนอื่นเขาฟัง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 ไปเขาก็ปิดคอมเขาก็หายครับคือพอปิดคอมทุกอย่างก็เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นนะครับสร้างสรรค์ให้สังคมเกมดีขึ้นนะครับก็อย่า toxic ครับอย่าด่ากันเลยนะครับเราก็พี่น้องคนไทยด้วยกันทั้งนั้นครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแมวผมมันแบบก่อกวนอย่างหนักเลยครับคือผมขอจะเล่านอกเรื่องนะผมขอเล่านอกเรื่องนะ เวลาผมอัดคลิปเนี่ยระหว่างที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยทุกคนนะจะเงียบหมดเลยครับมีแต่แมวตัวแสบ <laughs> มันทำเสียงกกแกกปงปักมันแกล้งทำของหล่นนู่นนี่นั่นครับเพื่อให้ผมแบบว่าอัดคลิปไม่ได้ครับแต่ ยาก <laughs> มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก นะครับยังไงก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้านี่บอกเลยครับกาชาพาเพลินแน่นอนครับมาดูกันครับว่าจะเกลือนะครับจะเกลือหรือจะปังนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ